เราอยู่ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งสาม นะครับ ให้หาจำนวนนับที่แทนด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนาะ โดยโจทย์เขาจะให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาก็คือให้ให้เราทำการหาค่าที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม หรือว่าช่องสี่เหลี่ยมนั้นจะมีค่าอะไรนะครับ โดยจะอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ของการคูณนะครับ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นผลลัพธ์นะครับ ลองดูว่าเราจะสามารถหาค่าที่อยู่ในสี่เหลี่ยมได้ยังไงนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารจำนวนนับนั่นเองนะครับ ลองดูข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องแสดงวิธีทำให้เขาดูด้วยนะครับ ว่าเราสามารถหาคำตอบได้ด้วยวิธีไหนนะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นช่องสี่เหลี่ยมคูณด้วย เจ็ดสิบเก้า มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เราจะหาคำตอบของช่องสี่เหลี่ยมได้ยังไงนะครับในบรรทัดแรกนะครับ เราให้เหตุผลเขาไปก่อนนะครับ ก็คือการลอกโจทย์นั่นเองนะครับ บอกไว้ว่าเนื่องจากช่องสี่เหลี่ยมคูณกับ เจ็ดสิบเก้า จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบสอง นะครับ อันนั้นมี มีความหมายว่ายังไงนะครับ มีความหมายว่านะครับ เราเขียนว่าแสดงว่า เขียนยังไงก็ได้นะครับ เพื่ออธิบายให้เขาเข้าใจ ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวช่องสี่เหลี่ยมช่องนี้ มันก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบเก้า มันคือความสัมพันธ์กันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าสงสัยว่ามันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวจะบอกที่มานะ ฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเอา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ มาทำการตั้งแล้วก็หารด้วย เจ็ดสิบเก้า ช่องสี่เหลี่ยมนี้จะมีค่าเท่ากับ สิบแปด ลองหารหาผลลัพธ์ดูนะครับ ฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมจึงแทนค่า สิบแปด นะครับ ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือ สิบแปด เราก็ตอบ สิบแปด ครับโอเคนะครับ เราจะได้คำตอบออกมานะครับ ทีนี้เราแวะกันแป๊บหนึ่งก่อนว่าเราได้มายังไงนะครับ สำหรับในเรื่องของการหารตรงนี้นะครับ เวลาเราเห็นโจทย์ที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถหาค่าช่องว่างตรงนี้ได้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณแล้วก็การหารนะครับ ขอให้เรานึกถึงภาพนี้เอาไว้ จะเขียนภาพเอาไว้ให้เราดูนะครับ นึกถึงภาพนี้เอาไว้ภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ภาพเป็นภาพสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมที่มีค่ามากที่สุดอยู่ข้างบนและข้างล่างเป็นค่าน้อยนะครับ จำไว้นะข้างบนจะต้องมีค่าเยอะนะครับ แล้วก็นี่เป็นค่าน้อย โอเค เขียนไว้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นค่ามากสุดนะครับ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ ลองดูโจทย์ของเราอีกทีหนึ่ง โจทย์เป็นโจทย์ของการคูณ ฉะนั้นเราจะรู้ได้ทันทีเลยว่าคำตอบนะครับ จะเป็นค่าที่มากที่สุด นึกออกนะ การคูณคำตอบนะครับ จะได้เป็นค่าที่มากที่สุด ฉะนั้นค่าที่มากที่สุดนะครับ จะเป็นค่านี้ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ดังนั้นเราเหลือช่องสี่เหลี่ยมกับ เจ็ดสิบเก้า ครับ เราจะเหลือช่องสี่เหลี่ยมกับ เจ็ดสิบเก้า ถ้าเราจะหาช่องสี่เหลี่ยมนะครับ โดยที่เรามีตัวเลขอยู่สองตัวนะครับ ตัวบนกับตัวล่างอย่างนี้นะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ ให้เอาตัวข้างบนตั้งและหารด้วยตัวข้างล่างเสมอ โอเคไหม ให้เอาตัวข้างบนตั้งแล้วหารด้วย หารด้วยตัวข้างล่าง โอเคนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีตัวเลขเป็นที่อื่นล่ะ สมมุติช่องสี่เหลี่ยมไปอยู่ตรงนี้ ช่องสี่เหลี่ยมคือค่ามากที่สุดกลายเป็นมาอยู่ที่ตรงนี้ ก็จะกลายเป็นว่าเอาสองอันนี้มาคูณกันนะครับ ถ้าอยู่ระดับเดียวกันนี้ให้คูณ ถ้าอยู่ระดับเดียวกันนะครับ ให้คูณ แต่ถ้าอยู่ข้างบนข้างล่างให้หาร โอเคนะ ฉะนั้นคำตอบของมันก็เลยเกิดจากการเอา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ตั้งหารด้วย เจ็ดสิบเก้า โอเคไหมครับ โอเคนะ ฉะนั้นเราถึงได้ส่วนนี้ออกมานะครับ ว่าช่องสี่เหลี่ยมของเรานั้นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ดสิบเก้า นะครับ โอเค เรามาดูข้อที่สองกันต่อนะครับ เราจะสามารถที่จะใช้เรื่องเดิมคิดได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่องสี่เหลี่ยมมันมาอยู่ช่องที่สองแล้วเนาะ ต่างกับช่องแรกนะ อันนี้ช่องที่หนึ่งนะครับ อันนี้ช่องที่สอง เอามาดูช่องที่สอง ข้อที่สองกัน มาดูข้อที่สองครับ เราเราเขียนเป็นสามเหลี่ยมรอไว้ไหม โอเค ลองเขียนเป็นสามเหลี่ยมรอไว้ก่อน โอเคนะ ผลลัพธ์ของการคูณมักจะมีค่า มัน มันมีค่าของมากที่สุดเสมออยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นตรงนี้จะเป็น สองพันหกร้อยแปดสิบแปด เรารู้อะไรครับ เรารู้ สี่สิบแปด และเราไม่รู้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ หาค่าที่มากที่สุดก่อนนะครับ ดูโจทย์แล้วดูให้ออกว่าตัวไหนมากที่สุด ตัวนี้มากที่สุด ตัวนี้มากที่สุด หรือตัวนี้มากที่สุด สังเกตง่ายๆคือคูณครับ คำตอบของการคูณจะเป็นค่าที่มากที่สุดเสมอครับ ฉะนั้นตรงนี้ได้ออกมาแล้วครับ นี่ ดังนั้นเราก็จะเขียนนะครับ วิธีทำให้เขาดูนะครับ วิธีทำของเราก็คือเนื่องจากครับ แล้วก็โจทย์ เนื่องจาก สี่สิบแปด คูณช่องว่างหรือว่าช่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เท่ากับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด นะครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าช่องสี่เหลี่ยม มีค่าช่องสี่เหลี่ยมก็คือตรงไหน ตรงนี้ครับ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ มันจะเกิดจากการที่สองตัวนี้ทำอะไรกันครับ ตัวข้างบนกับตัวข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่างจะเอามาหารกันครับ นะ ข้างบนกับข้างล่างเอามาหารกัน ฉะนั้นตัวมากกว่าต้องตั้งนะครับ ก็เกิดจาก สองพันหกร้อยแปดสิบแปด เป็นตัวบนตั้ง หารด้วยตัวข้างล่างก็คือ สี่สิบแปด ครับ เราก็จะได้ครับ เราจะได้คำตอบออกมาเป็น ห้าสิบหก นะครับ จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมนี้ก็คือ ห้าสิบหก นั่นเองครับ ตอบ ห้าสิบหก ครับ ใช้ตัวนี้ให้เป็นประโยชน์นะ มองให้ออกนะครับ จะใช้สามเหลี่ยมตัวนี้ในการมองหาความสัมพันธ์ จุดสังเกตก็คือข้างบนจะต้องเป็นค่ามากที่สุด แล้วค่ามากที่สุดเราจะรู้ได้ยังไง ถ้าโจทย์นั้นเป็นโจทย์ของการคูณค่ามากที่สุดก็คือคำตอบนะครับ จะเป็นค่ามากที่สุดเสมอ โอเค เรามาดูข้อที่สามครับ ข้อที่สาม ผลลัพธ์ของการคูณจะมีค่ามากที่สุดเสมอครับ ทั้งสองข้างเป็นการคูณนะโจทย์ นี่ก็คูณ นี่ก็คูณครับ แต่เราต้องการหาคำตอบของช่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ฟากนี้ ฉะนั้นเราจะสามารถคูณและได้คำตอบของตัวนี้ออกมาได้ ฉะนั้นค่ามากที่สุด ซึ่งเป็นผลลัพธ์ของการคูณ ก็คือ ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า ครับ ขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดีกว่า มองออกไหม มองทันไหม แล้วสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ครับ คูณกับ ยี่สิบสี่ ตัวนี้ อ่า ฉะนั้นวิธีทำเราจะเขียนว่ายังไงครับ เอาละ ดูจากภาพแล้วจะเขียนให้ดูเลยครับ วิธีทำเราจะมักจะล็อกโจทย์ไปก่อนนะครับ เขียนวิธีทำแล้วล็อกโจทย์ เนื่องจากครับ เนื่องจาก ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า มันมีค่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคูณ ยี่สิบสี่ ไอช่องสี่เหลี่ยมคูณ ยี่สิบสี่ ไม่สามารถหาคำตอบได้ ฉะนั้นเราจะหาคำตอบฝั่งของ ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า ซึ่งได้ค่าออกมาเป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบ ลองไปคูณดูนะครับ ห้าสิบหก คูณ สี่สิบห้า ได้ สองพันห้าร้อยยี่สิบ จริงไหม มันจะกลายเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ เราจะได้แล้วครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ฉะนั้นถ้าเราจะหาข้อมูลของช่องสี่เหลี่ยมว่ามันมีค่าเท่ากับอะไรก็คือตัวข้างบนมีค่ามากตั้ง แล้วก็มาหารด้วย ยี่สิบสี่ นั่นเองครับ ฉะนั้นช่องสี่เหลี่ยมก็คือ แสดงว่าครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบสี่ นั่นเองครับ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับช่องว่างอันนี้นะครับ ซึ่งจะได้ครับ จะได้ หนึ่งร้อยห้า เขียนสลับซ้ายสลับขวาก็ได้นะ โอเคครับ ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมก็คือ หนึ่งร้อยห้า ตอบได้ไหมครับ ตอบ หนึ่งร้อยห้า ครับ โอเคนะ จะได้ไปข้อที่สี่แล้วครับ มาที่ข้อที่สี่เลย ข้อที่สี่ครับ เขียนเป็น เป็นรูปสามเหลี่ยม แสดงความสัมพันธ์เอาไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ พยายามทำความเข้าใจนะครับ ผลลัพธ์ของการคูณจะมีค่ามากที่สุดเสมอ ฉะนั้นถ้าเราต้องการจะหาอะไรนะครับ ต้องการจะหาอะไรตรงไหนนะครับ ให้เขียนสัญลักษณ์และก็ตัวเลขตามประโยคสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วผลลัพธ์ของการคูณ ตัวนี้สามารถคูณออกมาได้นะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นการคูณ ฉะนั้นถือว่าตัวนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ ก็คืออะไรครับ สาม คูณกับ สี่พันสองร้อยห้าสิบหก นั่นเองครับ แล้วอันนี้ก็คือ เก้าสิบหก ที่คูณกับช่องสี่เหลี่ยม นี่คูณกับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ สองตัวนี้คูณกันนะครับ สองตัวนี้คูณกัน จะได้มีค่าเท่ากับข้างบน โอเคไหม ฉะนั้นค่าข้างบนหารด้วย เก้ ก้าสิบหก จะมีค่าเท่ากับสี่เหลี่ยมตัวนี้ ถูกต้องไหมครับ อธิบายด้วยภาพนะ นั่งมองนานๆ ถ้าเรายัง ยังไม่เข้าใจนะครับ โอเค มาเริ่มทำกันแล้วนะครับ เขียนวิธีทำแล้วลอกโจทย์ครับ อ๋อ ต้องบอกว่าเนื่องจากนะ เอาให้เหมือนกับข้างบน เนื่องจาก เก้าสิบหก คูณช่องว่างช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ มีค่าเท่ากับ สาม คูณ สี่พันสองร้อยห้าสิบหก ก็แสดงว่าอะไรครับ หาผลคูณของ สาม คูณ สี่พันสองร้อยห้าสิบหก ได้ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เก้าสิบหก จะมีค่า อ่ะ เก้าสิบหก คูณช่องสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด อันแสดงว่าอะไรครับ ตรงนี้เป็นข้างบนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ซึ่งถ้าเราจะหาช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างได้ก็คือเอา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ตั้งหารด้วยตัวนี้นะครับ จะได้คำตอบตัวนี้ออกมา โอเค เรารู้สเต็ปแล้วครับ ดังนั้นเราก็แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย ช่องสี่เหลี่ยมมันอยู่ฟากซ้ายนะ เราเขียนข้างซ้าย แล้วก็ หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เอามาหารด้วย เก้าสิบหก นะครับ ซึ่งจะได้คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ จำนวนนับที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เราสามารถตอบได้ครับว่ามันคือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับหน้าที่ หกสิบห้า นะครับ ทำความเข้าใจความสำคัญของความสัมพันธ์ด้วยสามเหลี่ยมนะครับ มองดูนานๆ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็เช็คกระโจทย์นะ เราสามารถที่จะเข้าใจมันได้ไม่ยากนะครับ เชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ พวกเราทำได้เนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในข้อต่อไปดีกว่า